SME ตีแตกในวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ต จังหวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกทำให้คู่หนุ่มสาวหลายๆคู่ใฝ่ฝันอยากใช้เป็นสถานที่ในการแต่งงานครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้คาดไว้ว่าในแต่ละปีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งงานจะมีเงินหมุนเวียนประมาณ 30,000 ล้านบาทเลยทีเดียว และหนึ่งในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งงานที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตก็คือ Modern Wedding Studio ครับ ซึ่งที่นี่คือสตูดิโอแต่งงานครบวงจรแห่งแรกที่รวมเอาทุกอย่างของงานแต่งงานไว้ด้วยกัน ไม่เพียงแต่การถ่ายภาพ การแต่งหน้าชุดแต่งงาน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันงาน หรือจะให้จัดงานแต่งงานก็สามารถจัดให้ได้ครับ และด้วยประสบการณ์ในการถ่ายภาพกว่า 10 ปีของเจ้าของธุรกิจทำให้ธุรกิจที่เพิ่งดำเนินกิจการมาได้เพียงแค่ 2 ปี แต่กลับสามารถสร้างยอดขายได้ถึงปีละ 7 ล้านบาทเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่า Modern Wedding Studio ณ จังหวัดภูเก็ตจะสามารถตีแตกได้สำเร็จหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกผู้ชมนะครับสู่รายการ SME ตีแตกครับ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะฮะ เดินรอบซุ้มดอกไม้สวยๆ งามๆนะฮะแล้วก็เข้ามาสู่บรรยากาศของห้องที่มลังมะเลืองเหลืองอลามไปด้วยทองคำที่สวยสดงดงามสไตล์แบบเหมือนกับพระราชวังเลย นี่คือห้องสุริยมาศที่ภัตตาคารซีฟู้ดบุฟเฟ่ระดับ world class 5 ดาว เป็นภัตตาคารซีฟู้ดบุฟเฟ่นานาชาติสุดหรูแห่งใหม่ล่าสุดของภูเก็ตแฟนตาซี สวยงามมากๆ และพูดถึงภูเก็ตแฟนตาซีแนะนำเลยนะฮะ ทั้งสถานที่โชว์ world class ใครไม่เคยมาดูต้องมาดูการันตีเลยว่าสุดยอดเลยครับ และพูดถึงตรงนี้แล้วก็เป็นบรรยากาศต่างๆเหล่านี้ มีโอกาสได้มาอยู่ในบรรยากาศของงานแต่งงาน ยิ่งจะมีความสุขมาก ธุรกิจของเราวันนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องราวของบรรยากาศงานแต่งงาน ใช้ชื่อว่า Modern Wedding Studio ครับ เชิญครับ โอ้โหเจ้าบ่าวเจ้าสาวมานะครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพิธีกรครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณสักเกือบ2 ปีแล้วครับเพิ่งแต่งงานครับครั้งนี้ก็เหมือนกับรู้สึกเหมือนกับจะได้แต่งงานใหม่ยังไงไม่รู้ครับ
โอ้ ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้เองนะฮะแสดงว่ายังอยู่ในบรรยากาศประมาณ2 ปีอยู่
ครับผม
อยู่ตรงนี้เป็นเจ้าของ
ผมณรินทร์ทองใสเกี้ยงคุณต้นตาลครับ
ต้นตาล
ครับผม
กับคุณ
มยุราจันเกตค่ะแอลค่ะ
โอ้ โชคดีวันนี้มีคุณมยุรามายืนอยู่ใกล้ๆด้วย <laughs>
ครับ
เล่าที่มาที่ไปหน่อยนะฮะเชิญครับ
ครับเราเป็นสตูดิโอแต่งงานที่ครบวงจรที่สุดในจังหวัดภูเก็ตแล้วครับณตอนนี้ครับก่อนหน้านี้ครับ
เอาก่อนหน้านี้เอาก่อนหน้านี้
ครับผมก่อนหน้านี้ครับ Modern Wedding เป็นผมเป็นลูกจ้างอยู่ที่ Modern Wedding ครับ
เป็นลูกจ้างอยู่กี่ปีฮะ
ครับผม
ไอ้ครับนี่ฝึกมาหรือเปล่า
เอา
เพราะว่าค่อนข้างชัดนะครับเนี่ยนะฮะ
ครับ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 มันเป็นนิสัยส่วนตัวครับครับครับ
อ่ะเป็
ครับผมเป็นลูกจ้างอยู่ที่ Modern Wedding ครับผมเป็นอยู่ประมาณสัก4
นอยู่กี่ปีฮะ
ปีได้ครับ
ทำหน้าที่อะไรฮะ
เป็นช่างภาพครับผมแล้วก็ดูแลการผลิตทั้งหมดครับ
เอ๊เป็นลูกจ้างที่ร้าน Modern Wedding มาก่อน อย่าบอกนะครับว่าลูกจ้างจะเซ้งกิจการจากเจ้าของเดิมมาแล้ว
ครับแล้วก็
ตัดต่อ
อะไรที่เกี่ยวกับ ที่ร้านเราก็จะตรวจสอบผมจะดูแลด้วยครับ
ลูกจ้างตรวจสอบเลยเหรอ
ครับควบคุมการผลิตไปด้วยอันเนื่องมาจากเจ้าของกิจการไม่มีความรู้ในด้านนี้ครับผม
โอ้โห
คุณเลยซื้อกิจการต่อมาเลย
เขาเจ้าของกิจการเก่าเขาให้โอกาสผมครับขาย Modern Wedding ให้กับผมครับ
โอ้เป็นลูกจ้างอยู่4 ปี
พอคุณทำให้เขามีปัญหาหรือเขาเลยไปซื้อคุณเลยซื้อได้ไงฮะถ้าดีแล้วเขาจะขายคุณทำไมล่ะ
เจ้าของเก่าเขาได้ไปต่างประเทศครับแล้วเขาบอกว่าต้นตาลสนใจไหม
ฮะ
ไปเพราะว่าหนีหนี้ เกี่ยว
พักผ่อนครับพักผ่อนครับครับอยู่ที่นู่น
ไปพักผ่อนเลิกกิจการนี้เลยเหรอ
ครับผม
แล้วก็ไปอยู่ที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
โอ
พักผ่อนอะไรแล้วก็ทิ้งกิจการเลยเหรอพักผ่อน
้
ไปทำธุรกิจใหม่ที่ต่างประเทศครับ
ก็แสดงว่าธุรกิจเดิมเขาไม่ดีถึงให้คุณอ่ะ
เขามีน้อง
โอ้โห ขาโหดเปิดฉากยิงคำถามทันทีครับ แต่ก็จริงนะครับ ถ้าธุรกิจดีอยู่ จะขายทิ้งทำไม
มาใน
โหนี่เพิ่งเริ่มต้นทั้งนั้นนะเนี่ย
ครับ
ซัดกันเลย
ในมุ
มันดีหรือไม่ดีธุรกิจอันเนี้ย
มมองของเจ้าของเก่าผมไม่ทราบครับแต่ในมุมมองของผมณตอนนั้นก็ไม่ได้ดีมากครับ
โอ้เป็นอย่างที่บอกเลย
ครับผม
ตอนนี้เรามาเป็นเจ้าของธุรกิจนี้กี่ปีแล้วฮะ
ก็2 ปีกับอีก2 เดือนครับ
ได้รับความสำเร็จขนาดเป็นเบอร์หนึ่งขนาดนั้นเลย
ใช่ครับครับ
คุณทำอะไรบ้างที่เรียกว่าครบวงจร one stop service
เราหมายถึงเราจะเป็นสตูดิโอแต่งงานครบวงจรแห่งแรกครับและก็ครองอันดับหนึ่งของเมืองภูเก็ตอันเนื่องมาจากเรามีทีมงานที่เป็นมืออาชีพเรามี การถ่ายภาพที่โอเคที่สวยแล้วก็อุปกรณ์ครบครัน
คนอื่นเขาไม่ไหวเหรอไงเขาไม่มืออาชีพหรือว่าเขา
ในกรณีนี้เราอาจจะเป็น นักธุรกิจที่เป็นสตูดิโอเจ้าของที่มีอายุน้อยด้วยครับ
เอาอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ครับคุณอายุเท่าไหร่ครับ
มันหมายครับผม อายุ 29
แล้วเกี่ยวอะไรกับครบครั
โอเคครับมันหมายถึงนิมิตใหม่แนวคิดใหม่ๆ
น
อ่าเนี่ย
ครับผมแล้วก็
อ๋อคนรุ่นใหม่เพิ่งเติบโตขึ้นมา
new generation ใหม่ครับ
อ๋อ
<laughs> วันนี้กองเชียร์คุณต้นตาลเพียบเลยล่ะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้าของธุรกิจที่มีลีลา present เร้าใจขนาดนี้ จะพิชิตใจเทพประจำรายการกับขาโหดประจำรายการของเราไปได้หรือไม่ ส่วนกรรมการพิเศษในวันนี้ก็คือ คุณอิทธิพันธ์อิทธิรัตนโกมลกรรมการผู้จัดการบริษัทต้นรักสตูดิโอจำกัด ดูจากลีลาแล้ว คืนนี้ดุเดือดแน่นอนครับ
อีกหนึ่งท่านสาวสวยอาจจะเป็นว่าที่ในการที่จะเป็นเจ้าสาวใกล้ๆในขณะนี้คุณเอ๋พรทิพย์ครับ
ครับครับ
มีนักศึกษาด้วยนะครับจากสาขาการบัญชีวิทยาลัยเทคนิคพังงา มีคู่มือเริ่มต้นธุรกิจ SME จากเครือธนาคารกสิกรไทยนะมอบให้ทุกท่านคนละหนึ่งเล่มอ้าวยกขึ้นพรึบยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะฟังไปพร้อมๆกันเลยอ๋อเป็นคนรุ่นใหม่เพราะนั้นก็จะมีสิ่งใหม่ๆ
ครับผม
ค่ะ
ที่เกิดคิดขึ้นมาเรื่อยๆ
คือมาถ้าในลักษณะที่มา Modern Wedding เนี่ยจะได้ทุกอย่างครบครับโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาร้านอื่นแล้วครับ
ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ก็เริ่มแรกเลยนะครับก็เริ่มต้นด้วยถามเรื่องการ์ดแต่งงานเรามีการ์ดแต่งงานให้เลือกหลากหลายมากครับหมายถึงว่ามีหลายอัลบั้มและเราสามารถ present ได้เลยว่าร้านเรามีการ์ดเยอะที่สุดแล้วราคาไม่แพงครับร้านผมมีราคาที่ถูกกว่าเพราะผมต้องการกำไรที่น้อยมากของส่วนการ์ดว่าผมจะดึงส่วนอื่นของลูกค้ามาอีกส่วนที่สองเขาจะมาคุยเรื่องการจัดเลี้ยงสถานที่จัดเลี้ยง เขาก็สามารถมาคุยกับเราได้เราก็สามารถให้คำปรึกษาได้ผมมีราคาโต๊ะจีนของทุกโรงแรมในจังหวัดภูเก็ตที่มีการจัดเลี้ยง
Organizer งานแต่งงานใช่ไหม
ครับผมสามารถทำได้ครับงาน organizer ครับ
เขามาหาคุณทำทุกอย่างยกเว้นถ่ายรูปกับคุณได้ไหม
เอาครับ เอาทุกอย่างครับลูกค้าอยากได้อะไรก็ได้หมดครับแค่โทรมาปรึกษาอย่างเดียวผมยังรับเลยครับ
ทำได้หมด
โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
<laughs> ท่าทางคุณต้นตาลคงจะซักซ้อมการตอบคำถามมาเป็นอย่างดีครับ ตอบได้อย่างฉะฉานเลยทีเดียว
มีเสียงฮือฮาตั้งแต่เปิดรายการมาแล้วบอกท่านผู้ชมเลยนะสามารถที่จะทายมาได้นะฮะว่าวันนี้มันอย่างเงี้ยสนุกๆแบบเนี้ย
ครับ
ท้ายรายการนี้จะแตกไม่แตกก่อนเบรกสุดท้ายนะฮะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ซูเปอร์แคป 2.5 นะฮะมูลค่ากว่า 700,000 บาทก็โหวตมาได้นะครับ 4221449 ครับอ้าวเชิญต่อไม่ว่าจะเป็นอะไรเรารับหมด
ครับผม ครับเรามีอุปกรณ์ที่ครบครันทันสมัยที่สุดในภูเก็ตเรามีชุดแต่งงานเยอะแต่บางครั้งพื้นที่มันจำกัดนิดนึง
พื้นที่ที่ไหนจำกัดฮะ
พื้นที่ที่ร้านครับจำกัดนิดนึงเรากำลังเจรจากับข้างๆร้านบอกว่าเฮ้ยผมขอได้ไหมข้างๆเนี่ยโอ้ยผมเห็นคุณไม่ทำอะไรเลยนะ
ที่โมเดิร์นค่ะ
และเราก็จะได้ประกาศอย่างเต็มที่ว่าร้านเราชุดแต่งงานเยอะที่สุดในภูเก็ต
ต้องถามคุณอิทธิพันธ์ว่าชุดแต่งงานเยอะๆเป็นจุดเด่นของ wedding
จริงๆเป็นจุดเด่นจุดแทบจะจุดแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าสาวที่เข้ามาแล้วถ้าเกิดเขาเห็นชุดแต่งงานสวยๆเขาก็อยากที่จะดำเนินคุยต่อหรืออะไรประมาณนั้น
อะไรไหม โอ้ แสดงว่าเป็นจุดสำคัญ
ครับ
ไอ้เยอะที่มันมีชุดอะไรบ้าง
คุณก็ต้องไปเอาร้านนั้น
เรายังมีชุดนานาชาติชุดจีนชุดญี่ปุ่นชุดฝรั่งชุดเกาหลีชุดไทย ชุดไทยก็ยังแบ่งเป็นภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ เรามีแล้วถ้าพูดถึงเรื่องชุดเรามี costume ดูแลชุดโดยเฉพาะ costume ไม่ใช่ costume ธรรมดานะครับจบ
ตูมขอตูม
ดีไซเนอร์ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับจบดีไซเนอร์มาโดยเฉพาะถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราสามารถสเก็ตชุดให้ลูกค้าดูได้เลยเอ้ยฉันอยากได้ชุดนุ่น
โอ้ โอ้
แต่ว่า costume เป็นอ้อยใช่ไหม
ปกตินี่พูดกับลูกค้าเสียงดังขนาดนี้ไหม
ครับครับครับอย่างนั้นครับ
ลูกค้าไม่ตกใจตายเหรอ
ปกติต้องพูดเสียงโอเคหน่อยดังๆหน่อยเพื่อที่จะให้ลูกค้าแบบตะลึงงงเซ็นสัญญาครับ
ใช้ costume หรือว่าใช้ดีไซเนอร์ออกแบบครับ
Costume ดีไซเนอร์ออกแบบคนจัดเก็บชุดคนเดียวกันครับ Costume เราสามารถสเก็ตชุดลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอยากได้ชุดนุ่นแต่อยากได้ไหล่ของกบสุวนันท์ เฮ้ยสเก็ตให้ดูหน่อยเราสเก็ตปั๊บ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 โอเคไหมเฮ้ยนี่ costume เราสามารถดีไซน์ได้ด้วย
เขาเป็นใครมาจากไหนเขาต้องไปร่ำเรียนจบมาจากตรงไหนเป็นเด่นไหมฮะ
ใช่ครับเขาจบดีไซเนอร์มาโดยเฉพาะ
อ๋อนั่งเอาอยู่ในนี้ด้วยนะฮะอ๋อเป็นทีมอยู่ในนี้ด้วยนะฮะชุดนี้ไปเช่ามาที่ไหนอ่ะ
อยู่นะครับอยู่ครับ ครับผม เป็นชุดของที่ร้านเองครับ
โอ้รอดไป
นี่รู้สึกว่าเป็นชุดเลียนแบบของ
ในหนังสือวีค่ะ
ครับชุดของเราส่วนใหญ่จะมาจากหนังสือเพราะว่าคนต่างจังหวัดในมุมมองของผมอะไรที่โรงหนังสืออะไรที่มีสื่อโฆษณาชุดดารา เอ้ยฉันขอ นุ่นแต่งงานปั๊บผมพยายามหาชุดที่คล้ายๆกับนุ่นเข้ามา present เพื่อรองรับลูกค้าลูกค้าบอกโอ้โห happy ร้านคุณเป็นร้านแรกนะที่มีชุดนุ่น
ชุดนุ่นมีคนมาใช้ชุดที่คล้ายๆชุดนุ่นนี่ไปกี่ชุดละ
โอ้เยอะมาก
โอ้ขายดี
ตอนนี้ตัดเลียนแบบก็เยอะแล้วค่ะ ก็คือเอาไม่เอาบ่าของนุ่นนะ เอาส่ง
อ๋อใช้เรียกว่าไม่เอาตรงนี้ตรงนี้ของนุ่นเลยเสริมตรงนั้นตรงนี้เพิ่มลดตัดทอน
หัวใจ ใช่ใช่ ใช่เราสเก็ตได้เลยค่ะ
โอ้โห
อ้อมีการสเก็ตชุดแต่งงานตามใจลูกค้าได้อีกด้วยครับแม่ เรียกได้ว่าเอาใจใส่ลูกค้ากันแบบสุดๆ เอาใจกันขนาดนี้ชักอยากรู้แล้วสิครับว่ามีแพ็กเกจอะไรดึงดูดใจลูกค้ากันบ้าง
เรามีแพ็กเกจที่หลากหลาย
แปลว่าอะไรดูตามราคาหรือว่างานจะเล็กใหญ่ๆตามคู่นั้น
ครับผมเวลาลูกค้าเข้ามาเราก็สามารถ แนะนำลูกค้าให้ได้
หนีตาม
ถ้าอย่างนั้นคุณต้อง
ถ่ายไหมหนีพ่อแม่มาเขาถ่ายสักพักก็จะหนีต่อแล้ว
ได้ครับ โอเคได้ครับถ้าอย่างนั้นผมแนะนำให้คุณจัดแบบ
ได้ไหม
บุฟเฟ่ต์เพราะมันเล็กๆ
โอ้โห
ครับผมของชำร่วยคุณสามารถซื้อของชำร่วยที่ราคาแพงได้เพราะคุณหนีตามกันมา
แพ็กเกจที่หรูหราที่สุดเท่าที่เคยทำมาเป็นแพ็กเกจแบบไหน
แพ็กเกจ VIP ครับเป็นแพ็กเกจที่เจ้า
ใช้เงินเท่าไหร่ฮะที่ทำนะที่ทำจริงๆเลยอะ
120,000 บาทครับ
120,000
แพ็กเกจ VIP ราคา 120,000 บาท ผมบอกได้เลยครับว่าแพ็กเกจ VIP นี้ลูกค้าได้ทุกอย่างในวันแต่งงานแบบครบครันครับ ในคุณภาพที่สมบูรณ์แบบสุดๆ และที่สำคัญ Modern Wedding เขายัง organize งานแต่งงานให้คุณอย่างดีอีกด้วยครับ นอกจากแพ็กเกจ VIP ก็จะมีแพ็กเกจ A B และ C ซึ่งสิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็จะลดลงตามลำดับอ้าวชอบแพ็กเกจไหนราคาเท่าไหร่ก็เลือกกันเลยครับ
เรามีการแบ่งสัดส่วนของการจ่ายเงินครับ
อ๋อ
ใช
ครับ
่
ผมแบ่ง 25 25 25 25 เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าจ่ายไม่เยอะแล้วก็มีเข้ามาหาที่ร้านเราบ่อยๆเพื่อลูกค้าท่านอื่นก็เห็นเอ้ย ร้านโมเดิร์นทำไมคนเยอะจัง
โอ้โห
ครับ
บอกหมดเลยวันนี้บอกหมดเลย
ครับครับครับ
มีเงินน้อยที่สุดเท่าไหร่ถึงจะเข้ามาคุยได้
แพ็กเกจล่างสุดต่ำสุดของผมที่ผมมีอยู่แต่ถ่ายภาพอย่างเดียวนะครับ
ฮะ
5,900 บาทครับ
โอ้
ของต้นรักเท่าไหร่ครับ
ของต้นรัก 3,500ของผมเป็นถ่ายแฟชั่นครับ 3,500
อ๋อ
ของเราก็มีค่ะของเรามี 2,500
โอ้โห เปิดศึกน้ำราคากันใหญ่เลยครับตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่สู้จริงๆครับ
ครับผม
พนักงานในนี้ของคุณมีทั้งหมดกี่คน
มี10 กว่าคนครับผม ครับ
เป็นฟรีแลนซ์เป็นประจำเป็น
ส่วนใหญ่พนักงานของเราเรารับประจำทั้งหมดครับเพื่อที่จะให้ได้คุณภาพที่ดีครับผม
ดี แล้วไม่ประจำมันจะไม่ดีหรอ
ฟรีแลนซ์หมายถึงในลักษณะของการฟรีแลนซ์เราก็มีบ้างครับในกรณีที่งานเรามากเราก็จำเป็นต้องเรียกฟรีแลนซ์แต่ถามว่าดีไหม ผมถือว่าฟรีแลนซ์ดีครับแต่ผมไม่เรียกใช้เพราะว่าผมมีทีมงานอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าฟรีแลนซ์คนนั้นออกไปประกาศ ว่าเฮ้ยเนี่ยรับงานของต้นตาลอยู่นะคุณไม่ต้องไปถ่ายโมเดิร์นเวดดิ้งคุณถ่ายกับผมก็ได้เพราะว่าผมถ่ายให้โมเดิร์นเวดดิ้งอยู่
กลัวแย่งลูกค้า
ครับผม
เป็นเจ้าของธุรกิจที่มั่นใจจริงๆอ่ะ
ครับครับ
ไม่แล้วอย่างนี้นะพวกประจำเนี่ยเขาอาจจะศึกษาคุณก็ได้นะในอนาคตเขาอาจจะมาทำแข่งก็ได้เนี่ยที่อยู่กับเราประจำเนี่ย
มา แล้วยกทีมออกนี่นะ
เขาก็อยากเป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันต้นตาลเนี่ยยังซื้อกิจการจากเจ้าของเลยเขาจะมาเป็นลูกน้องคุณตลอดทำไมล่ะ
ครับ ครับ ไม่กลัวครับ
ต้นตาลกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
เพราะอะไรฮะ
ผมจะบอกลูกน้องตลอดครับว่าปกติผมจะมีหุ้นส่วนให้กับลูกน้องถ้าลูกน้องทำงานครบ3 ปีหรือไม่ครบ3 ปีแต่มีผลงานดีเด่น ชัดเจนและเห็นว่าสามารถดึงบริษัทผมไปได้ผมจะให้หุ้นส่วนครับ
เลียนแบบคุณตันหรือเปล่า
ครับผม คุณตันถือเป็นไอดอลของผมอีกคนหนึ่งครับ
อ๋อพูดชัดเจนมาก
เป็นเจ้าของธุรกิจที่ชัดเจนและจริงใจจริง ๆ ครับ คิดอะไรทำอะไรบอกกันตรงๆ ไม่มีอ้อมค้อมครับ
กี่ร้านกี่สาขาแล้วฮะ
ก็ จริงๆแล้วเราก็กำลังจะ เปิดไปแล้วอีกหนึ่งสาขาครับเป็นชื่อ sub-brand อีกแบรนด์หนึ่งครับ
เดี๋ยวก่อนชื่ออะไร sub-brand นั้น
Number One Wedding Studio and Organizer ครับ
ทำไมยาวจังนะ
เพราะผมอยากบวก Organizer เข้าไปด้วยผมอยากเปลี่ยนนิมิตหมายก็คือตอนนี้ร้าน Wedding เยอะมากในลักษณะของภูเก็ตร้านเล็กร้านน้อยเกิดขึ้นมาเยอะแยะ
ไม่เห็นภาพจริงๆเอาร้านเล็กร้านน้อยทีสิ
ร้านเล็กร้านน้อย ผมก็เลยเปิด sub-brand มาอีกแบรนด์หนึ่งเพื่อเอามาแข่งราคากับร้านข้างล่างครับ
พนักงานที่จะเป็นผู้บริหารคนนั้นชื่ออะไร
ชื่อเอียดครับ
เอียดยืนหน่อยเอียดยืนหน่อยเอียดยืนขึ้นนะ อ๋อคนนี้นะฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณให้หุ้น
หักจากกำไรแล้วผมแบ่งให้ 30% แล้วก็มีเงินเดือนให้ด้วยครับ
เช่นกำไรเดือนละ100,000ให้ 30,000
ครับผม
แล้วคุณไม่ให้หุ้นเขาเหรอ
ถ้าจะเป็นผู้จัดการผมยังไม่คุยเรื่องหุ้นครับ
ทำไมผู้จัดการคุณไม่ให้หุ้นเขาด้วยล่ะ
ทำไมผู้จัดการไม่ให้หุ้น น่าคิดครับน่าคิด น่าคิดครับน่าคิดครับ
น่าคิดจริง ๆ ครับอาจารย์ ว่าแต่ถามแทนแบบนี้น้องเอียดก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยล่ะครับ
น่าสนใจครับอาจารย์ครับผมจะไป
เดี๋ยวไปพิจารณา
เพราะว่าถ้าให้หุ้นเขาเนี่ยเขาก็ทำอยู่กับคุณสบายได้หุ้นด้วยได้คอมมิชชั่นด้วยอะไรด้วยเขาจะไปตั้งแข่งคุณทำไม
ครับใช่ครับ
ตกลงรับไปพิจารณา
ครับผม
นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ แต่คุณต้นตาลก็ present ได้เร้าใจสุดๆ คืนนี้ผมบอกได้เลยครับว่าห้ามพลาด
แต่ผมกล้อง 50D แต่ผมสามารถวิ่งลงทะเลได้เลยครับคลื่นสาดตูมเราถ่ายไม่กลัวครับเดี๋ยวถ้าดิฉันไม่อยากใกล้ทะเลเดี๋ยวกล้องฉันพัง
ใต้น้ำมีนะบางรุ่นเนี่ย
มีครับลงใต้น้ำได้ครับแต่ตอนนั้นไอ้นั้นคือหมายถึงว่านี่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงถ่ายบนบกอยู่
SME ตีแตกสัปดาห์หน้า พบกับปุ้มไทย Restaurant and Cooking School ร้านอาหารไทยและโรงเรียนสอนทำอาหารไทยสำหรับชาวต่างชาติ
รสชาติผัดไทยสมมุตินะฮะที่คุณอยากจะให้ไปจากร้านคุณปุ้มเนี่ยคือรสชาติแบบไหน
ของเรามันจะออกจืดๆนิดนึงจริง
ๆผมไม่ชอบจืดนะ
ก็ไม่ต้องกิน
ไม่ชวนอยู่แล้ว เฉพาะตรงนี้นะจอร์จคุณยอดมากนะฮะ
สัปดาห์หน้าห้ามพลาด ช่วง Green Business by K-Tip ปัจจุบันการเลี้ยงหมูในประเทศไทยมีการพัฒนาด้านพันธุกรรม อาหารและสุขาภิบาล จนทัดเทียมกับต่างประเทศ แต่เนื่องจากวิธีการเลี้ยงที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นลักษณะเชิงการค้า มีการใช้สารเคมีเร่งการเจริญเติบโต ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อผู้บริโภค แต่ที่สามพรานฟาร์มใช้วิธีการเลี้ยงหมูแบบธรรมชาติ เพื่อให้หมูเติบโตในแบบธรรมชาติครับ และที่สำคัญไม่มีสารเคมีแน่นอน
สามพันฟาร์มเป็นบริษัทที่ผลิตเนื้อหมูนะครับ มีการเลี้ยงหมูแบบธรรมชาติปล่อยทุ่ง ซึ่งจะทำให้หมูนี้มีสุขภาพแข็งแรง เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี นะครับแล้วใช้สมุนไพรเข้ามาช่วยในการเลี้ยงด้วย โดยการเลี้ยงหมูแบบธรรมชาติ จะทำให้เนื้อหมูมีคุณภาพ มีคุณค่าทางอาหารทางโภชนาการสูง และยังมีคอเลสเตอรอลต่ำกว่าเนื้อหมูทั่วไปด้วย อยากให้ผู้บริโภคหันมาสนับสนุนสินค้าปลอดสารพิษ ดีต่อตัวคุณเอง และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
และนี่ก็คือแนวคิด Green Business ของคุณสุพันธ์นีธีรานุวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทสามพรานฟาร์มจำกัดครับ